คุณคิดว่าภรรยาของคุณจากไปตลอดชีวิตแล้วใช่ไหม แต่ความจริง เธอกลับมาแล้ว ไม่ใช่เพียงเพื่อรัก แต่เพื่อแค้น ทุกสิ่งที่คุณคิดว่าปลอดภัยกลายเป็นกับดักของอดีต คุณจะกล้าอยู่ต่อหน้าความจริงนี้ได้หรือไม่ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะเห็น อาจทำให้หัวใจคุณหยุดเต้น ค่ำคืนหนึ่งฝนตกหนักเสียงฟ้าร้องดังก้องไปทั่วบ้าน ภายในห้องนอนมีเพียงแสงไฟจากโคมข้างเตียงส่องลงมาอย่างอ่อนโยน เขานั่งอยู่บนเก้าอี้มองไปที่เตียงว่างอย่างหมดหวัง หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่คิดถึงเธอ เสียงฝนกระทบหน้าต่างเหมือนจังหวะเต้นของหัวใจเขา ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงประตูเปิดช้าๆ ลมเย็นพัดผ่านตัวเขาทำให้ขนลุกซู่ กลิ่นแปลกประหลาดของดินและเลือดลอยเข้ามาในห้อง เขาหันไปมองด้านหลังแต่ไม่พบใคร จนกระทั่งเงาร่างหนึ่งปรากฏอยู่ในมุมห้อง ใบหน้าที่เขาคิดว่าจากไปแล้วปรากฏต่อหน้าเขาอย่างชัดเจน ดวงตาของเธอเปล่งประกายความโกรธเกรี้ยว รอยยิ้มของเธอไม่ใช่รอยยิ้มที่เขาคุ้นเคย มันเต็มไปด้วยความแค้นที่รอคอยมาเป็นปี มือเธอสั่นเล็กน้อยก่อนจะยื่นออกมา ทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิทยกเว้นเสียงหัวใจเขา เขารู้สึกเหมือนเวลาหยุดเดิน ความอบอุ่นและความทรงจำเก่าๆกลายเป็นความหวาดกลัว เธอก้าวเข้ามาใกล้สายตาไม่ละจากเขา เขาพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ เสียงฝนด้านนอกดังสนั่นยิ่งทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น ในที่สุดเธอยืนอยู่ตรงหน้าเขาเต็มตัว รอยยิ้มของเธอกลายเป็นคำเตือนที่ชัดเจน ความแค้นที่เธอเก็บซ่อนไว้เริ่มส่องประกายออกมา เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านนี้อีกต่อไป เธอยืนอยู่ตรงหน้าเขาเต็มตัว รอยยิ้มของเธอกลายเป็นคำเตือนที่ชัดเจน ความแค้นที่เธอเก็บซ่อนไว้เริ่มส่องประกายออกมา เขารู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในบ้านนี้อีกต่อไป เสียงหัวใจเขาเต้นรัวเหมือนกลองสงคราม ลมหายใจของเธอเย็นจนเหมือนน้ำแข็งพัดผ่านผิวหนัง สายตาของเธอกวาดไปรอบห้องอย่างประเมินค่า เหมือนเธอรู้ทุกซอกทุกมุมของชีวิตเขา เขาพยายามก้าวถอยหลังแต่เท้าเหมือนติดอยู่กับพื้น มือของเขาสั่นจนแทบไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เสียงฝนยังคงกระหน่ำกระทบหลังคาเหมือนกลองแห่งความตาย และทุกครั้งที่ฟ้าร้องสะแงบจากนอกหน้าต่างทำให้เธอดูเหมือนเงาผี เธอเริ่มก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ แต่ละก้าวเหมือนมีแรงดึงดูดของความตายตามมา เขารู้สึกถึงความหนาวเยือกแทรกซึมเข้าไปในกระดูก และเหมือนทุกความทรงจำเก่าๆของเขากลายเป็นเข็มแหลมแทงใจ เสียงเธอเบาแต่ชัดเจน คิดว่าฉันตายแล้วใช่ไหม คำพูดนั้นกระแทกเข้าหัวใจเขาเหมือนค้อน เขาไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ เพราะทุกคำพูดในโลกนี้ไม่สามารถอธิบายความหวาดกลัวของเขาได้ เธอเอื้อมมือมาจับแขนเขา ผิวของเธอเย็นเยียบเหมือนสัมผัสจากยมโลก เขาสะดุ้งและพยายามดึงตัวเองออก แต่แรงของเธอแข็งแรงกว่าที่เขาคิด เหมือนเธอซ่อนพลังบางอย่างเอาไว้ตลอดเวลา แสงไฟในห้องสั่นไหว เงาของเธอทอดยาวบนผนัง ร่างเธอเหมือนกลายเป็นเงาดำที่ค่อยๆกินพื้นที่ และเขารู้ว่าไม่ว่าจะหนีไปทางไหน เธอก็จะตามไปทุกที่ เธอก้าวเข้ามาใกล้จนแทบจมอยู่ในร่างเขา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตาแต่ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้า มันคือความเจ็บปวดความโกรธและความทรมานที่เก็บไว้ เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างจากเธอ เหมือนความตายและชีวิตรวมเป็นหนึ่งเดียว เขาพยายามกรีดร้องแต่เสียงไม่ออก ร่างกายเขาเหมือนถูกตรึงด้วยพลังลึกลับ ความมืดและแสงไฟสลับกันเล่นตลกกับสายตาเขา เขาเห็นใบหน้าเธอเปลี่ยนไป ราวกับไม่ใช่ภรรยาที่เขารู้จัก แต่เป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติ เต็มไปด้วยความแค้นและความเจ็บปวดของปีที่ผ่านมา เธอยิ้มอีกครั้ง แต่รอยยิ้มครั้งนี้แผ่ความร้อนแรงและความเย็นเฉียบผสมกัน เขารู้ว่าโลกทั้งใบของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกอย่างที่เขาคิดว่าแน่นอนกลับกลายเป็นความไม่แน่นอน และเขาไม่สามารถหนีจากเธอได้ ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ไม่ว่าจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไร เธอเริ่มเล่าเรื่องราวที่เขาไม่เคยรู้ ความทรงจำที่เขาลืมไป ความผิดพลาดที่เขาเคยทำ และทุกความลับที่เขาคิดว่าซ่อนดีแล้ว ทั้งหมดถูกเปิดเผยต่อหน้าเขา เหมือนมีแสงสว่างและความมืดบรรจบกันในความจริง เขารู้สึกว่าความหวาดกลัวผสมกับความเสียใจจนแทบหายใจไม่ออก และทันใดนั้น เธอหยุดเดิน รอยยิ้มของเธอเริ่มคงที่ สายตาจับจ้องเขาอย่างเยือกเย็น ราวกับเวลาทั้งหมดหยุดเคลื่อนไหว และเขารู้ทันที สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือการเผชิญหน้ากับอดีตทั้งหมด และความแค้นของเธอเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เธอยังคงยืนตรงหน้าเขา ร่างกายของเธอสั่นเพียงเล็กน้อย แต่ดวงตาเต็มไปด้วยพลัง เขารู้สึกเหมือนลมหายใจของเธอเป็นน้ำแข็งที่ไหลผ่านเส้นเลือด เสียงหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด เขาพยายามพูดอะไรสักคำ แต่ปากเขาแข็งทื่อราวกับถูกคำสาป สายตาของเธอสอดส่องไปทั่วห้อง แต่ละซอกมุมเหมือนถูกเธอควบคุม ร่างของเธอเปล่งประกายบางอย่างที่เขาไม่อาจเข้าใจ เหมือนเธอไม่ได้เป็นมนุษย์ธรรมดาอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่เกิดจากความแค้นและความเจ็บปวดทั้งหมด เธอก้าวเข้ามาใกล้ ทุกก้าวของเธอทำให้พื้นไม้ส่งเสียงดัง เหมือนเสียงกลองเรียกความตาย เขาพยายามถอยหลัง แต่เหมือนแรงโน้มถ่วงรอบตัวเธอทำให้เขาติดอยู่ ขาทั้งสองแข็งทื่อราวกับถูกตรึงด้วยพลังบางอย่าง เธอเอื้อมมือมาแตะหัวไหล่เขา เย็นจนผิวหนังชาไปหมด และทันใดนั้น ภาพอดีตทั้งหมดผุดขึ้นในหัวเขา ความผิดพลาดที่เขาทำความลับที่เขาเก็บความเจ็บปวดที่เขาเคยทำกับเธอ ทุกอย่างถูกนำมาปรากฏต่อหน้าเขาในความชัดเจน เสียงฝนด้านนอกยังคงกระหล่ำ ฟ้าร้องดังก้องเหมือนคำเตือน แต่เสียงทั้งหมดในห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจเขาที่ดังสะท้อนภายในสมอง เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างจากเธอ เหมือนเขาถูกดูดเข้าสู่ห้วงลึกของความแค้น เธอพูดเบาๆ ฉันรอคอยสิ่งนี้มานานแล้ว คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความรุนแรงและความเจ็บปวด มันไม่ใช่คำพูดสำหรับการให้อภัย แต่เป็นคำสั่งให้เขาตระหนักถึงสิ่งที่เขาทำ ทุกความทรงจำที่เขาเคยลืมกลับมาครบทุกอย่าง เขาพยายามดิ้น แต่ร่างกายเขาเหมือนติดอยู่กับห้วงความมืด ร่างเธอเคลื่อนเข้ามาใกล้ และทุกอย่างรอบตัวเริ่มเบลอ ผนังห้องเหมือนยืดขยาย แสงไฟสั่นไหวและเปลี่ยนสี และเธอเริ่มเล่าเรื่องราวในอดีต ความทรงจำที่เขาลืมความเจ็บปวดที่เขาไม่เคยรับรู้ ทุกความจริงถูกเปิดเผยต่อหน้าเขา น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ความกลัวผสมกับความเสียใจจนแทบขาดใจ แต่เธอยังคงเงียบ รอยยิ้มของเธอแผ่รังสีเยือกเย็น ดวงตาเธอกระจายความแค้นเหมือนแสงเลเซอร์ และเขารู้ว่าไม่มีทางหนีจากเธออีก เธอยื่นมือมาหาเขาอีกครั้ง ร่างของเขาเหมือนถูกดึงเข้าสู่วงจรที่ไม่มีวันสิ้นสุด ทุกเสียงทุกภาพทุกความรู้สึก รวมกันเป็นแรงกดดันที่ทำให้เขาแทบหมดสติ เขารู้ทันที นี่ไม่ใช่การกลับมาเพื่อรัก นี่คือการกลับมาของความแค้นที่เขาไม่อาจต้านทาน เธอก้าวใกล้จนแทบสัมผัสตัวเขา และในวินาทีสุดท้าย เขารู้สึกถึงแรงบางอย่างพุ่งเข้าสู่ร่าง เหมือนเขากำลังถูกดูดเข้าไปในห้วงความมืด ร่างกายชาความคิดหยุดชะงัก และความจริงทั้งหมดเริ่มเผยตัว เขาเห็นอดีตปัจจุบันและอนาคตรวมกัน ทุกสิ่งกลายเป็นเงื่อนไขของความแค้น ฝนด้านนอกยังคงตกหนัก ฟ้าแลบเป็นระยะระยะ แต่เขารู้สึกเหมือนอยู่ในโลกอีกใบ โลกที่เธอสร้างขึ้น เพื่อแก้แค้นทุกสิ่งทุกอย่าง และเขาไม่อาจหนีออกจากโลกนี้ได้อีก เขารู้สึกเหมือนร่างกายหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนทุกส่วนของเขาถูกแรงบางอย่างกดทับ หัวใจเต้นรัวจนเขารู้สึกเจ็บปวดทุกจังหวะ แต่สายตาของเธอยังคงจับจ้องเขาไม่ละ เธอยิ้มอย่างเยือกเย็น รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความขมขื่นและความโกรธที่สะสมมาเป็นปี และทันใดนั้น เธอเริ่มกระซิบเสียงเบาแต่ชัดเจน ทุกสิ่งที่นายทำฉันจำได้หมด คำพูดนั้นกระแทกเข้าไปในหัวเขาเหมือนคมมีด เขาพยายามหายใจแต่เหมือนอากาศถูกดูดออกไปจากปอด เขารู้สึกถึงความมืดค่อยๆกินพื้นที่รอบตัว ทุกเสียงรบกวนค่อยๆหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขากับเสียงลมหายใจเธอ เธอก้าวไกลขึ้นอีก เธอสูงกว่าที่เขาจำได้ ร่างของเธอเหมือนล่องลอยเหนือพื้น เงาของเธอทอดยาวบนผนังเหมือนปีศาจที่ไล่ล่า เขาพยายามดิ้น แต่ร่างเขาเหมือนถูกมัดด้วยสายใยบางอย่างที่มองไม่เห็น เธอเอื้อมมือมาจับใบหน้าของเขา มือเย็นเฉียบจนผิวหนังชาไปหมด และทันใดนั้น เขาเห็นภาพอดีตทั้งหมดในดวงตาเธอ ทุกความผิดพลาดทุกคำโกหกทุกการทรยศ รวมกันเป็นภาพซ้อนในสมองเขา เหมือนความทรงจำทุกอย่างกลายเป็นคำพิพากษา ฝนด้านนอกตกหนักขึ้นเรื่อยๆ ฟ้าแลบทุกครั้งเหมือนไฟสว่างฉายบนผนัง แต่ในห้องกลับมืดสนิท ราวกับโลกภายนอกไม่สามารถเข้ามาได้ และเขารู้ว่าโลกนี้เป็นโลกของเธอ ทุกอย่างเป็นไปตามความต้องการของเธอ เธอยื่นหน้าเข้ามาใกล้จนเกือบชนกัน ดวงตาของเธอเหมือนหลุมดำ ดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป เขารู้สึกถึงความสูญเสียทุกอย่างรอบตัว เหมือนชีวิตและความจริงทั้งหมดกำลังถูกกลืน เสียงหัวใจเขาดังจนแทบระเบิด แต่เขาไม่สามารถขยับปากพูด ทุกความหวาดกลัวถูกขังอยู่ในร่าง และเธอเริ่มเล่าเรื่องราวอดีต แต่ไม่ใช่เพื่อให้อภัย แต่เพื่อทำให้เขารับรู้ถึงความเจ็บปวดที่เธอทนอยู่มา เธอก้าวถอยหลังเล็กน้อย และรอยยิ้มของเธอเปลี่ยนไป เป็นรอยยิ้มที่ผสมความพอใจและความโกรธ นายคิดว่าฉันตายแล้วใช่ไหม เธอกระซิบเสียงเย็น ฉันกลับมาเพื่อให้ทุกสิ่งชดใช้ ทุกคำพูดเหมือนเสียงฟ้าร้องภายในใจเขา ร่างเขาเหมือนแข็งทื่อ แต่หัวใจยังเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในห้วงความมืด ร่างกายและจิตใจถูกกักขังโดยแรงเหนือธรรมชาติ เธอก้าวเข้ามาอีกครั้ง และครั้งนี้เธอไม่เพียงแค่ยืนตรงหน้า แต่เหมือนเธอแผ่รัศมีแห่งความแค้นออกมา ทำให้เขารู้สึกถึงความหนาวเยือกและความร้อนแรงพร้อมกัน เขาพยายามหลับตา แต่ภาพอดีตและความทรงจำยังคงปรากฏต่อหน้า เสียงฝนยังคงกระหล่ำ ฟ้าแลบทุกครั้งเหมือนประกายของความตาย แต่เธอยังคงยืนตรงหน้า และทุกคำพูดของเธอ คือบรรทัดฐานของความแค้นที่เขาไม่อาจหนี ในที่สุด เขารู้ว่าไม่มีทางออก ไม่มีที่หลบซ่อน และความจริงที่เธอเก็บซ่อนมานานกำลังคืบคลานเข้ามา ตรงต่อหน้าเขา จนเขารู้ว่าชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขายืนอยู่ตรงนั้นร่างแข็งทื่อเหมือนหิน แต่หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบแตกออก ดวงตาไม่กล้ากระพริบเพราะกลัวพลาดสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า ฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำฟ้าร้องดังก้องเหมือนคำเตือนแห่งความตาย เธอก้าวเข้ามาใกล้ ร่างของเธอเหมือนล่องลอยเหนือพื้น เงาของเธอทอดยาวบนผนังเป็นเงาดำที่ค่อยๆเคลื่อนไหว เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่างที่ดึงเขาเข้าไปหาเธอ เหมือนทุกก้าวของเธอคือคำสั่งแห่งชะตากรรม เสียงลมหายใจของเธอเย็นเฉียบ สัมผัสของมือเธอเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านเส้นเลือด เขาพยายามดิ้นแต่ร่างกายไม่ฟังคำสั่ง เหมือนเขาถูกพันธนาการด้วยพลังเหนือธรรมชาติ ทุกความกลัวทุกความทรงจำเก่าๆ กลับมาหาเขาพร้อมกับความเจ็บปวดที่เก็บซ่อนไว้มานาน เธอเริ่มเล่าเรื่องราว เรื่องราวที่เขาไม่เคยรู้ ความทรงจำที่เขาลืมความเจ็บปวดที่เขาไม่เคยเห็น และทุกคำพูดของเธอ เหมือนคมมีดที่กรีดเข้าไปในจิตใจเขา เขารู้สึกถึงความเสียใจและความสยองไปพร้อมกัน เธอยิ้มอีกครั้งแต่รอยยิ้มนี้ไม่ใช่รอยยิ้มของความรัก มันเป็นรอยยิ้มของการแก้แค้น ดวงตาของเธอเหมือนทะเลดำ ดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป และเขารู้ทันทีว่าโลกของเขาไม่ได้อยู่ในความควบคุมอีกต่อไป เธอก้าวใกล้จนแทบสัมผัสเขา เสียงหัวใจเขาดังราวกับจะระเบิด แต่เขาไม่สามารถขยับปากพูดอะไรได้ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหายไป เหลือเพียงเธอกับเขาในห้วงเวลาที่หยุดนิ่ง และทุกลมหายใจของเธอ คือคำพิพากษาแห่งความแค้น ทันใดนั้น ร่างของเธอเริ่มแผ่ความมืดราวกับควันที่เข้าครอบงำ ผนังห้องสั่นสะท้าน แสงไฟสลัวลง และเธอยื่นมือมาจับหน้าเขาอีกครั้ง น้ำตาเย็นเฉียบไหลผ่านแก้มเขาโดยไม่รู้ตัว ความทรงจำทั้งหมดผุดขึ้นในหัว ทุกความผิดพลาดทุกคำโกหกทุกการทรยศ ทุกสิ่งที่เขาทำกับเธอ กลับมาอยู่ต่อหน้าเขาอย่างชัดเจน เธอกระซิบเบาๆ ฉันไม่ใช่คนเดิมที่นายเคยรู้จัก เสียงนั้นเหมือนพายุที่กระหน่ำใส่ใจเขา เขาพยายามหลับตาแต่ภาพอดีตยังคงพร่าพราย เหมือนทุกสิ่งที่เขาลืมไปถูกเปิดเผยทีละชิ้น และทุกชิ้นชวนให้เขาหวาดกลัวจนแทบหมดสติ เธอเอื้อมมือมาจับหัวเขาอีกครั้ง และทันใดนั้น ร่างเขารู้สึกเบาเหมือนลอยขึ้น ทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนวน ฝนฟ้าและแสงไฟกลายเป็นเงาที่พร่าเลือน และเสียงหัวใจเขาเองกลับดังก้องในความมืด เธอยิ้มอย่างเยือกเย็น รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความพอใจและความแค้น ตอนนี้ นายต้องรับรู้ทุกสิ่ง เธอกระซิบ และทันใดนั้น เขารู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่ความทรงจำของเธอ ทุกความเจ็บปวดทุกความทรมานทุกความโกรธ ผสมรวมกันเป็นพลังที่เขาไม่สามารถต้านได้ ร่างเขาเริ่มเย็นชา และหัวใจเขาเต้นรัวเหมือนจะหยุด เธอยิ้มอย่างลึกลับ ดวงตาเต็มไปด้วยแสงแห่งความแค้น และเขารู้ว่า นี่คือจุดที่ชีวิตของเขาสิ้นสุดความสงบ และเริ่มต้นความหวาดกลัวที่ไม่มีวันสิ้นสุด ร่างเขารู้สึกเหมือนหลุดออกจากโลกจริง ทุกอย่างรอบตัวพร่ามัว ฝนและฟ้าแลบกลายเป็นเงาดำหมุนวน แต่เธอยังคงยืนตรงหน้า ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธความเจ็บปวด และความแค้นที่ไม่อาจห้าม เสียงลมหายใจเธอเย็นจนแผ่ไปทั่วห้อง เขารู้สึกเหมือนทุกอณูของร่างกายถูกน้ำแข็งแทรกซึม และแรงดึงดูดจากเธอทำให้เขาก้าวถอยหลังไม่ได้ ทุกความคิดถูกกลืนหายไป เหลือเพียงความหวาดกลัวและความรู้สึกผิดที่สะสมมานาน เธอก้าวเข้ามาใกล้ ร่างเธอเหมือนลอยเหนือพื้น เงาของเธอทอดยาวและขยายไปทั่วผนัง เหมือนเงานั้นกำลังจับกินทุกสิ่งทุกอย่าง เขาพยายามดิ้นแต่ไม่สำเร็จ เหมือนทุกความพยายามถูกกลืนหายไปในความมืด เธอยื่นมือมาจับหัวเขา สัมผัสของเธอเย็นเฉียบจนชา และทันใดนั้น เขาเห็นภาพอดีตทั้งหมดของเธอ ทุกความเจ็บปวดทุกน้ำตาทุกความทรมาน รวมกันกลายเป็นคลื่นแห่งความโกรธและความแค้น มันพุ่งเข้าหาเขาอย่างรวดเร็ว เหมือนเขาถูกพายุแห่งความตายดูดเข้าไป เสียงฟ้าร้องดังสนั่น แสงฟ้าแลบทำให้ใบหน้าเธอเปลี่ยนไป กลายเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ดวงตาเต็มไปด้วยไฟโกรธเกรี้ยว ร่างกายของเขาแข็งทื่อ และเขารู้ทันทีว่า สิ่งที่เขาเผชิญไม่ใช่ภรรยาอีกต่อไป แต่เป็นความแค้นที่มีชีวิต เธอยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มนั้นแผ่ความเยือกเย็นและความร้อนแรงไปพร้อมกัน และเธอกระซิบเสียงเบา ทุกสิ่งที่นายทำต้องจบลงตรงนี้ คำพูดนั้นเหมือนประกาศคำตาย และเขารู้ว่าไม่มีทางหนี ทันใดนั้น ร่างเธอขยายใหญ่ขึ้น เหมือนเงาที่กลืนกินทุกอย่าง ฝนฟ้าและเสียงทุกอย่างหายไป เหลือเพียงความเงียบสนิท และเสียงหัวใจเขาที่ดังสะท้อนในห้องว่างเปล่า เธอยื่นมือเข้ามาอีกครั้ง และเขารู้สึกถึงแรงดึงดูดสุดท้าย ร่างเขาถูกดูดเข้าไปในเงาเธอ ทุกความทรงจำทุกความผิดพลาดทุกความกลัว รวมกันกลายเป็นความมืดและความเจ็บปวดที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขารู้สึกเหมือนร่างกายแตกสลาย และหัวใจถูกบีบจนแทบหยุดเต้น แสงไฟสว่างวาบขึ้นเพียงชั่วครู่ และเขาเห็นใบหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ดวงตาของเธอเปล่งประกายเหมือนนรกทั้งหลายรวมกัน และรอยยิ้มของเธอ คือประกายแห่งความตาย ทุกอย่างรอบตัวเขาหายไป เขารู้สึกถึงความว่างเปล่าที่กลืนกินจิตใจ แต่เธอยังคงอยู่ เฝ้าจ้องเขาด้วยความแค้นที่ไม่อาจห้าม และเขารู้ทันที ชีวิตของเขาได้สิ้นสุดลง และสิ่งที่เหลืออยู่ คือความหวาดกลัวที่ไม่มีวันสิ้น ฝนด้านนอกยังคงตกหนัก แต่เขาไม่สามารถได้ยินเสียงอีกแล้ว ร่างเขาเหมือนล่องลอยในความมืด และภาพสุดท้ายที่เขาเห็น คือรอยยิ้มของเธอ ที่แผ่ความแค้นและความเจ็บปวด กลืนกินทุกสิ่ง จนเขาไม่สามารถหาทางออกได้อีก เสียงฝนด้านนอกค่อยๆเบาลง ฟ้าเริ่มเปิดเป็นช่องว่างเล็กๆ แสงจันทร์สาดเข้ามาผ่านหน้าต่าง และเขาเริ่มรู้สึกถึงร่างตัวเองอีกครั้ง เธอยืนอยู่ตรงหน้า แต่ดวงตาและรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความแค้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นความสงบ เธอเอ่ยเสียงเบา ฉันกลับมา ไม่ใช่เพื่อทำร้ายอีกต่อไป แต่เพื่อบอกความจริง และปล่อยทุกอย่างให้จบ เขาหายใจแรงๆพยายามประคองตัวเอง ความกลัวค่อยๆจางลง แต่ความทรงจำและความเจ็บปวดยังคงอยู่ เธอยื่นมือมาแตะมือเขา สัมผัสนั้นอุ่นขึ้น และเขารู้สึกถึงความอ่อนโยนที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความโกรธทั้งหมด เธอกล่าวต่อ ฉันไม่ต้องการแก้แค้นอีกแล้ว ฉันแค่ต้องการให้เราทั้งสองได้จบเรื่องราว ไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันจบตรงนี้ ร่างของเธอเริ่มจางลง เหมือนควันที่ลอยขึ้นไปในอากาศ แต่ความรู้สึกของเธอยังคงอยู่ในใจเขา ทำให้เขาเข้าใจทุกอย่าง เข้าใจความเจ็บปวดความรักและความสูญเสีย เขาหันมองไปรอบห้อง ทุกอย่างกลับสู่สภาพเดิม ฝนหยุดตก และความเงียบสงบเข้ามาแทนที่ความตึงเครียด เขานั่งลงบนเก้าอี้ หัวใจยังเต้นแรงแต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว แต่เป็นความรู้สึกของการเรียนรู้และการให้อภัย เขาปล่อยความทรงจำเก่าๆให้ผ่านไป และพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้เธอจะจากไปอีกครั้ง แต่การจากไปครั้งนี้ ไม่ใช่การทิ้งเขาไว้ในความมืด แต่เป็นการเปิดทางให้เขาเรียนรู้ที่จะอยู่ต่อ และก้าวออกจากอดีตที่เต็มไปด้วยความแค้น แสงจันทร์ส่องลงมาบนเตียงว่าง และเขารู้สึกถึงความสงบครั้งแรกหลังจากปีของความหวาดกลัว ชีวิตยังคงดำเนินต่อไป แต่บทเรียนของความรักความเสียใจและการให้อภัย จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต